มาจ้า เฮ็ดกิมจิกันจ้า มื้อนี้กิมจิอีสานค่ะ พิเศษค่ะ ใส่บักพริกจี่นำเด้อจ้า เคยกินบ่ เคยกินบ่ ไปลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ผักที่สิมาเฮ็ดกิมจิหรือว่าส้มผักอีสานมื้อนี้ก็จะเป็นต้นหอมจ้า แล้วก็กะหล่ำปลีนะคะ ต้นหอมนี่ก็เก็บมาจากนาคุณสำรวยจ้า ขั้นตอนวิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะ เอาต้นหอมของเฮาเด้อค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็โรยเกลือลงไปจ้า เอาลงใส่ในกะละมังหรือภาชนะที่เราจะเอามาคั้นส้มผักนี่แหละค่ะ โรยเกลือลงไปเด้อจ้า เพื่อให้ต้นหอมเฮาอ่อนค่ะ เวลาคั้นก็สิได้คั้นง่ายๆ บ่เละเนาะค่ะเนาะ ก็แยกเป็นชั้นๆค่ะ นี่สลับกันไปจ้า แล้วก็เอาเกลือโรยจ้า เอาเกลือโรยลงไปบนต้นหอมนะจ๊ะ แบบนี้เลย ต้นหอมก็หลายๆค่ะ มื้อนี้ก็ทื่นเบิดต้นเด้อค่ะ บ่ได้หั่นเลยเด้อ ทื่นเบิดทั้งต้นเลย นี่ ทั้งใบทั้งต้นเพิ่น สลับเกลือลงไปจ้า โรยเกลือลงไป จากนั้นก็เป็นกะหล่ำปลีค่ะ กะหล่ำปลีก็ล้างน้ำให้สะอาดเด้อค่ะ ล้างน้ำให้สะอาด ตัดแบ่งเป็นชิ้นๆจ้า เฮ็ดคือกันค่ะ เอาวางลงเป็นชั้นๆ เอาเกลือลงไปจ้า สิได้เฮ็ดให้กะหล่ำปลีเพิ่นอ่อนๆเนาะค่ะ ยามคั้นส้มมันจั่งบ่แตกบ่เละจ้า เฮ็ดให้เพิ่นนิ่มๆอ่อนๆจ้า โรยเกลือแบบนี้ถิ่มไว้จักคราวหนึ่งเด้อค่ะ ไผมีเวลาก็ถิ่มไว้เบิดมื้อก็ได้จ้า นี่แบบนี้เลยจ้า บัดนี้ก็พักไว้คราวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นขั้นตอนการที่เฮาสิมาเริ่มคั้นจ้า คั้นก็คือสิคั้นเอาน้ำเขียวน้ำขื่นเพิ่นออกเด้อค่ะ สิบ่แม่นเป็นการคั้นแบบหมักส้มผักเด้อค่ะ บ่ทันได้หมักเด้อตอนนี้เด้อ คั้นเอาน้ำเขียวน้ำขื่นเพิ่นออกก่อน คั้นใส่กับเกลือ สลับกับการเติมน้ำนิดหน่อยจ้า คั้นให้เพิ่นอ่อนแบบนี้ล่ะจ้า อ่อนๆนิ่มๆโตลงเด้อจ้า นี่ คั้นไปคั้นไป ขยำไปกับเกลือจ้า นี่ค่ะ น้ำเขียวๆก็จะออกมาแบบนี้กับน้ำเกลือจ้า จากนั้นกะหล่ำปลีก็เฮ็ดคือกันค่ะ แต่ว่ากะหล่ำปลีนี่เฮาสิบ่คั้นโดนเนาะค่ะ คั้นก็คือการขยำจั่งซี้ล่ะค่ะ จากนั้นก็เอาไปล้างน้ำออกให้สะอาดเด้อค่ะ ล้างเอาเกลือออก ล้างเอาน้ำเขียวๆออกค่ะ แล้วก็เอากะหล่ำปลีค่ะ มาเทรวมกันกับต้นหอมค่ะ นี่แบบนี้เลย ใส่ถุงมือเด้อค่ะมื้อนี้ เพราะว่าสิเฮ็ดกินหลายครัวจ้า บ่ได้เฮ็ดกินแต่เจ้าของเนาะ ก็สิเอาไปให้ไทพี่น้องนำ ให้คุณสำรวยนำ ขั้นตอนการปรุงค่ะ บัดนี้เฮาก็สิฮอดขั้นตอนการเฮ็ดส้มผักแล้วเด้ ใส่เกลือลงไป น้ำตาลนิดหน่อยจ้า อันนี้เป็นข้าวเหนียวนึ่งสุกเด้อค่ะ เฮาก็ไปหม่าน้ำไว้จักคราวหนึ่งค่ะ ก็มาใส่ค่ะ ไผสิใส่ชูรสใส่หยังก็ได้ตามสบายเลยเด้อค่ะ แล้วแต่ผู้เฮ็ดค่ะ สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็มาคั้นขยำรวมกันจ้า กระบวนการนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเฮ็ดให้เปรี้ยวแล้วล่ะจ้านี่ ใส่เกลือหลาย เพิ่นก็จะเค็ม ส้มซ่า ใส่เกลือน้อย เพิ่นก็จะบูดจะเน่าเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็กะดีๆ ข้าวคือกันค่ะ ข้าวสุกนี่คันใส่หลายมันก็จะโอเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาสิใส่พริกขั่วพริกทอดนำจ้า นี่พริกที่เฮาไปจี่ไฟเด้อค่ะ เพิ่มรสชาติเนาะค่ะ เพิ่มรสชาติให้จี๊ดจ๊าดจ้า บัดนั้นก็เตรียมภาชนะค่ะ สิใส่กระปุก ใส่ถุง ใส่หยังก็แล้วแต่เด้อค่ะ ตามสะดวกเลย เอาส้มผักลงไปจ้า เรียงเป็นชั้นๆ เนาะค่ะเนาะ สลับลงไป นี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะค่ะเนาะ เป็นวิถีอีสานวันทั่วไป การถนอมอาหารค่ะ เก็บผักสดไว้ให้กินได้นานๆ จ้า มาในรูปแบบของกิมจิอีสาน หรือว่าส้มผักบ้านเราจ้า นี่ค่ะ เอาผักหยังมาเฮ็ดก็ได้เด้อค่ะ ผักทุกอย่างคั้นส้มได้เบิดล่ะค่ะ ใส่พริกลงไป บัดนี้ใส่พริกลงไป มื้อนี้กะหล่ำปลีต้นหอมเฮา คั้นเป็นส้มผัก ใส่พริกจี้ลงไป พริกที่สิมาใส่ส้มผักนี่อย่าเอาพริกสดมาใส่เด้อจ้า ต้องเอาไปจี้หรือเอาไปต้มก่อนจ้า บ่ฉะนั้นเพิ่นจะบูดจะเน่าค่ะ พริกเฮาจะบ่เป็นส้มผักเด้อค่ะ สิเฮ็ดให้ส้มผักเฮาโอเฮาเน่านำเด้อค่ะ นี่แบบนี้เรียบร้อยแล้วก็กดๆ ค่ะ กดๆ ลงไปจ้า ก็สิถึงขั้นตอนการบรรจุจ้า ปิดผนึกไว้ 5 มื้อ 7 มื้อค่ะ ก็กินได้แล้วจ้า ส้มผักหรือว่ากิมจิอีสานของเรา ลองทำดูจ้า